สบาสดีทุกท่านที่รับสมข้าพเจ้าจานเคนทางซองบ้านน้อยหัวนาเซนแลมื่อนี้มาใส่เบ็ดหลังจากเลิกเวียกเลิกงานก็มาหาอย่หากินตามประสาสาวนาจน,จนๆคนบ้านนอก <c oughs> น้ำกระตะเนาะอ,อันนี้แม่น้ำกระตะเด้อจานเคนก็เคยมาใส่แต่เทื่อนี้เป็นเทื่อทำอีดของปีลองเบิ้งวสิได้บอกกันยังคือเก้าบ่เนาะ <c oughs> ได้เนื้อขี้กระเดือนมาเมื่อนีนเนาะ เบ็ดอยู่3ามสี่ิบหลางนี่แลหละโบราณเนาะมาไส้ลองเบิงยามจักหอบสองหอบและะ้วกระกับยังได้อยู่ได้กินคือเก้าบอน้ากระตะนี่เนาะปูป่านาน้นาำยังหลายบอ่อามาเบิองจานเค็ดไส้เบ็ดเนาะพี่นอ้นองว่าสิได้บ่มน,นี้เนาะหลางทําอิดโอ้อยากทายเองใส่เอง <laughs> หลางถัดไป อือบ่มี Nam ปักน้ำก็ยัง อเอาชาบเบื้องตอนยามพุนเ้อร์ท่านผู้ชมจานเขนสิีไ่เบ็ตต่อก่อนจับเองท่ายเองมันก็นยากเนาะขอโทษหลาย,ลายๆเด้อชาบเบื้องตอนยามุได้เวลาไปยามเบ็ดแล้วโอ้สิได้บ่หากมาครั้งชมิดคือว่าบ่มีไผมาแต่ว่าบัดแล้วโอ้ยมีแต่คนใส่เบ็ดเกือบบ่มีบอใไ่ nào neo đầy như ở những khứ cầu bay to bộ đai sen khơi โอ้เนื้อบลอนเลยเซ <c oughs> เวแท้เป็นอันนี้สถานที่นี่มันก็คือว่าเหมาะเหมาะอยู่นะวนยามวพวผัวป่ามันปรทันมากินอ,อยู่นี่หลังหนึ่งหลง ได้เลยพี่น้องเอ,อ้ยตัวที่ต้องการป่าดุกโอ้ตัวบักเอฟโอ้โอนุญาตพี่น้องจัดการป่าก่อนเถะนี่ป่าดุกตัวบักใหญ่พี่น้อง ปลาคอน้อยไปโอ้โถ่โโเอ้ามวแต่ทายบันี้มันลากเบ็ดไปแล้วบันี้โอ้่ขันเบ็ดเอ้าบันี้มแต่ทายบันี้หดเบ็ดแทบันี้ <c oughs> ขันเบ็ดกระหัก เหวเงือยยังคือเกาแต่เมื่อคืนพี่น้องโอ้ยบุมีปากตุกเอาแล้วตัวแรกของตอนเช้ปาป่าลาด chặt cạn kép <laughs> bỏ đại như những khử cầu โอ้ปลาดุกอันนี้ปลาดุกปดมาแล้ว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 โอ้ยใหญ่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 โอ้ใหญ่หญพี่น้องจัดก,การมันก่อนยันมันไปลัสบสบู่ได้กินนี <laughs> ่โอ้เอาสำหรับผลงานกันนี่แหละพี่น้อง นาะได้สโตกับปลาคอน้อยอีกสองสามโตอยู่ในตู้เย็นแต่เมื่อคืนนี่เนาะหาอยู่หากินน้ำกะตะเอ่อบมแม่อยู่ญี่ปุ่นเนอน้ำกะตะตอนอยู่บ้านของจานเคนเองเนาะอยู่ไกลๆเหือนนี่แหละเอาคลิปนี้ก็จบซํำนี้เนาะขอให้ทุกคนจงโชคดีเนาะจานเคนขอลาไปก่อนสบายดี